สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ที่เราเอามาเลี้ยงไว้ข้างนอก พอดีเขากำลังอุ้มฝักอยู่นะคะ นี่เลย สีเขาจะสดแล้วก็เข้มมากๆ เวลาเลี้ยงมีสีที่เข้มเขียวหรือว่ายังไม่สดก็ลองปรับนะคะ ลองตั้งหรือว่าปรับเปลี่ยนพื้นที่การจัดวางให้เขาดู บางครั้งบริเวณที่เราจัดตั้งนะคะ ก็อาจจะ ไม่ถูกใจหรือว่า ในส่วนของแสงลมต่างๆนะคะ อาจจะทำให้บอนเขากัดสีได้ไม่ดี หรือว่ายังไม่สวยนะคะ ลองขยับพื้นที่ ปรับเปลี่ยนในส่วนของการจัดวางดูนะคะ อันนี้สีจะเข้มแล้วก็ถือว่าสวย ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างนอกโดนแดดแรงๆเหมือนกัน เกาะเกร็ดเขาจะมีโทนออกสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีเหลืองซะ เยอะเลย เอามาตั้งแม่นี่เขาจะเหลืองทองสวยนะคะ ไม่แปลกดี นะคะ นี่เลย เกาะเกร็ดเจน2นี้ลักษณะจุดของเขาก็จะมีทั้ง จุดสีแดงแล้วก็จุดสีชมพูนะคะ ใบเขาจะหนาแล้วก็กลมกว่าขอบใบเขาจะมีสีแดง อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ในส่วนของเกาะเกร็ดเจน2นะคะ กรณีเจน1ใบเขาจะออกเรียวยาวกว่าจะไม่กลมขนาดนี้นะคะ ใบเขาก็จะบาง และที่สำคัญขอบแดงๆเนี่ยเขาจะไม่มีจุดแค่จุดสีแดงอย่างเดียวนะคะ อันนั้นคือเกาะเกร็ดเจน1ข้อแตกต่างหรือวิธีการดูนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ใบนี้ มีช้ำน้ำบ้างเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า โซนนี้บริเวณนี้เราตั้งแล้วก็เลี้ยงเขาเพื่อที่จะ อยากได้หัวบอนนะคะ เอาจริงๆเลยคือ ข้างนอกที่เราคัดออกมาเนี่ยเอามาตั้งเพื่อที่จะเราไม่ได้ห่วงเรื่องฟอร์มเขาจะสวยไม่สวยนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องการหัวเขาไปผ่า หรือว่าต้องการหน่อ ถ้าเราเลี้ยงเขาในตู้ใบจะดก ต้นไม้ก็จะฟอร์มสวยใบดกใบหนา หัวจะเล็ก แต่ถ้ากรณีที่เราเอามา เลี้ยงนอกตู้นะคะ ก็ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านลมผ่านหนาว ผ่านแดดแรงๆ ฟอร์มเขาก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบไม่เยอะใบไม่ดกนะคะ แต่ว่าหัวเขาจะโต เนื่องจากว่าเขาอะเร่งเพื่อที่จะ ผลิตหัว อันนี้ส่วนต้นนี้นะคะ เล็กๆหน่อยไม่เป็นไร เนื่องจากว่า เขายุบไปแล้วนะคะ ยุบไป1ครั้ง แล้วงอกขึ้นมาใหม่ อันนี้จะเป็นเรนูนครนะคะ นี่ ผ่านการต้นไม้ที่ผ่านการยุบแล้ว แล้วก็งอกขึ้นมาอีกรอบนึง บ่งบอกว่าหัวด้านล่างที่อยู่ใต้ดินเนี่ยค่ะ คือพร้อมผ่าแล้วก็หัวเขาจะใหญ่โตมากๆแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นเรนูนครด่างค่อนข้างที่จะสวยเลย สุดรักนะคะ หน่อเขา ออกมานี่สวยมาก ต้นแม่เขามีใบเดียวนะคะ ไม่เป็นไร เนื่องจากว่าเราต้องการหน่อแล้วก็ต้องการหัวด้านใน อันนี้คือวิธีการที่เราอยากได้ เพื่อที่จะไปขยายพันธุ์นะคะนำไปผ่าแล้วก็แบ่งปันอีกครั้งหนึ่ง ต้นนี้ก็ยังคงเป็นเกาะเกร็ดอยู่นะคะ เลือกไปผ่าหลายต้นแล้วล่ะก็ยังคงเหลือต้นแม่ เอาไว้อยู่เนื่องจากว่า บางทีก็อย่างที่บอกนะคะ ต้น แม่แต่ละสายพันธุ์เราก็จะเก็บเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อที่จะทำการ หมุนเวียนแล้วก็ผ่าออกมา ไม้เราก็จะได้มีหลากหลายนะคะ ต้นแม่ เราเก็บไว้ไม่ต่ำกว่า5ต้นนะคะ กรณีที่ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดจริงๆ ส่วนนั้นเราจะเก็บไว้ค่อนข้างที่จะเยอะ 5ต้นนี่คือเราจะเวียนไปเรื่อยนะคะ ถ้าเราผ่า มี5ต้น ถ้าเราผ่าไป2ต้น ผ่าไป3ต้น เหลืออีก2เราจะไปเก็บกระถาง4นิ้วเพื่อที่จะมาตั้งแม่เพิ่มอีกนะคะ อันนี้คือการหมุนเวียนในส่วนของการทำจำนวนไม้เพื่อไม่ให้ไม้แต่ละตัวขาดสวน ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของซับนารินนะคะ โทนสีของเขาจะสีสดแล้วก็เข้มมากๆนี่ค่ะ อันนี้ซับนารินของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นเทพดารานะคะ ก็อาจจะฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เป็นบอนกาบมีแข้งเทพดารา อันนี้ให้หน่อมาแล้วนะคะ นี่ที่เห็นคือ หน่อค่อนข้างที่จะเยอะเลย หัวโตแล้วล่ะ พร้อมละ พร้อมที่จะให้แยกหน่อแล้วก็ผ่าหัว เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ต้นนี้กันก่อนนะคะ เป็นหนึ่งในตับยักษ์ มีชื่อว่ายักษ์ปักหลั่น เวลากัดสี สียังมาไม่ครบนะคะ แบบนี้สียังมาไม่หมด ให้ดูลักษณะการกัดสีกัดลาย ตอนเล็กๆเขาก็จะใบประมาณนี้นะคะ เขียวๆเหมือนกัน นี่เวลาเริ่มกัดสีมาแล้วสีเขาก็จะ เริ่มออกโทนประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ อันนี้หน่อของเขา นี่ หน่อของเขานี่จะเริ่มกัดสีมาตั้งแต่ยังน้อยๆเลยก็ว่าได้นะคะ เห็น นี่เลยนะคะ บางหน่อก็ เขียวๆ หน่อนี้ยังไม่กัดสีนะคะ แต่แม่เขาสวย นี่ค่ะ เล็กๆเขาก็จะสีโทนสีประมาณนี้นะคะ แล้วเวลากัดสีเขาก็จะ เริ่มก็ถือว่าสวยนะคะ โดดเด่น นี่หน่อนี้ก็ถือว่าเป็นหน่อที่สวยนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นยักษ์ปักหลันจ้า สำหรับการแนะนำต้นแม่พันธุ์หรือว่าไม้นอกตู้นะคะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงเราจะทยอยแนะนำพาทำความรู้จักเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้นอกตู้หรือว่าในตู้ จะพาหลายๆท่านนะคะ มารู้จักเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีจ้ะ